คุณเอด้ามาโดดร่มด้วยกันเปล่า
อุ้ยที่ไหนครับ
อยู่สุขุมวิทครับ
ได้ครับเดี๋ยวรีบไปเลยค่ะ
ครับ
จอแจ๊ชวนไปโดดร่ม มีอีกคนนึงนะ
เอ๊ะน่าไปไหนต่อ
มีอีกคนที่พี่แนะนำนะแต่คนนี้ไม่ใช่นาดาวเหมือนกันแต่ก็หล่อเหมือนกัน
เฮ้ย
อืมอืม
ดาวนาเมก
ดาวนามิก
ดาวไถคนเนี้ย
เออ
อืมอืม
อืม
อืมเขาชื่อดีเจ อาร์ตมารุต เอ เค เอ ดีเจซูเปอร์คาร์หนูชอบไหมลูก
เขาอยู่เหรอเขาอยู่เหรอตอนนี้เขาอยู่เหรอ
อันอันนี้
เออเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามาพรุ่งนี้ค่ะ
อ
อันนี้ก็ขึ้นหิ้งเหมือนกันค่ะ
ืม <laughs>
มีแบบรุ่นรุ่นเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะจะโทรมาเหรอพี่จะจะ
ฮัลโหลค่ะจอแจ๊ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ ฮัลโหลค่ะ คุณจอแจ๊ได้ยินไหมครับ
โอ้ได้ยินไหมฮะ
อ๋อได้ยินแล้วค่ะ
คุณเอด้ามาโดดร่มด้วยกันเปล่า
อุ้ยที่ไหนครับ
อยู่สุขุมวิทครับ
ได้ครับเดี๋ยวรีบไปเลยค่ะ
ครับ
จอแจ๊ชวนไปโดดร่ม
เดี๋ยว มือเป็นง่อยแล้วแบบกินข้าวเองไม่ได้ต้องไปซื้อบัตรอย่างนี้หรอ นี่ต้องถึงหูพ่อพาโบ
ไปแล้ว
เรื่องนี้ต้อง
อ้า
ขนลุก
โอ้
อะ
ย
อะ
อ้าวผมขึ้นไม่ได้อ่ะ
ทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะ
หนักหนักพี่แล้วมั้ง
ได้เหนือได้
โอ้ย เกิดมา ยี่สิบเจ็ด ปี ทำไมวันนี้มันมีความสุขจังเลยวะ
เย้
ได้พี่ไหว
ไหวอะไร
คนหน้าขึ้นไวๆหน่อยได้ไหมคะ ค่ะพี่ของเล่น
เอ่อแม่หญิงไวฮะไวกว่านี้ฮะแม่หญิง
จ๋า ได้ค่ะกำลังขึ้นไปอยู่ค่ะ
<laughs> โอเคครับโอเค
ครับ
เราเล่นเราเล่นครับขึ้นมาหน่อยครับค่อยๆขึ้นมานะ
ได้ค่ะ
ครับครับ
พี่ก็จะอ้วกเอาไหวไหม
ไหวชิว
ก่อน พักสายตาแป๊บ
ขอแค่นี้ไม่เคยจะ
แล้วจบนี่ไปแล้วนะ
ไปไหน
หวังอะไร
ไปนอน
มากเกินไปกว่ารัก
โอ้ยไม่ไปนอนหรอกพูดเล่นทำไมพี่ชอบทิ้งผมวะ
พี่ง่วงอ่ะ
ไม่หรอกทิ้งตลอดจะบอกรักกัน
ทิ้งอะไร
ข้างหน้าไวกว่านี้ได้ไหมคะ ข้างหน้า
พี่ทิ้งเราตอนไหน
ไวกว่านี้ค่ะ
ตลอดอะ
ไม่จริงเขาลือ
โอ้โหสภาพ
ใครทิ้งหนูตอนไหนโห แค่ขนาดนี้ทิ้งได้ไง ใช่ปะ
กล้าพูดได้ไงอะ
กล้า ทำไมมันสูงจังวะ ไม่เห็นข้างล่างแล้วนะ
เห็นอยู่ทำไมเห็นถนนอยู่
ไม่เห็นแบบไม่เห็นคนข้างล่างแล้วอ่ะ
มีพี่พี่ยิงฉุบอยู่ด้านล่างอะ
อ๋อ สูงมากอ่ะว่าเสียว
โอ้ยกินน้ำก่อนไม่ไหวไม่ไหวเจ็บคอ
ขาสั่น
ก่อนทำไม
สั่นตู้ เดี๋ยวนะ คือแบบ
ตัดคลิปให้นะไป
มันต้องมีเสียงลมด้วยลมแบบฟิวฟิวแบบนั้นอะ เพิ่มอรรถรส
นี่ไงฟิวฟิวฟิวนั่นแหละ
ไม่ดีได้ยินเสียงเพลงข้างนอก
ได้ยินเนี่ย
อรรถรสฮะ
เนี่ยได้ยินนะ
ได้ยินเบาๆโอเค มันไม่ใช่ลมแบบนี้ไหมอะ
ใช่เหรอมันต้องแบบ
ฟิวฟิวฟิว
ฟิวฟิวอะไรอันนั้นคืออะไร
เหม็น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 
ฟิวมันลมอะลมสูงที่สูงอะลมจากที่สูงอะ
ในกระเป๋าดิอะ อะไร
ไลน์ผมไม่เด้งครับผมไม่ได้คุย โอ ซี กับใครครับ
เสียงอะไรวะ ไม่ไม่ฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้ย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 ขาสั่นขาสั่น
เอด้ามาเฮ้ยอุ้ย
โอ้ยมีคนหัวใจชุ่มชื่นว่ะ
หนักพี่เนี่ย
ขอโทษได้ปะล่ะที่กินเยอะไปหน่อยอ่ะ
สงสัยผมคงไม่ได้ไปกับลุงแล้วมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยกายว่า
ก็ออกทุกวัน
งั้นลุงกิฟร่มให้ผมเลยกิฟร่มให้ผมเลยกิฟร่มให้ผมเลย
ไปกับลุงมึงไปกับลุงให้จอแจเขาไปกับเอด้า
เออว่ะ
หมดเลยหมดคิวไป
ไม่วันนี้อดอุ้มหญิงวันหนึ่งไว้น่าสงสาร
งั้นลุงอุ้มผมลุงอุ้มผมลุงอุ้มผมผมผมเดินเบียดไม่ได้
เฮ้ยเอางี้นะเงินที่เราได้มาเก้าแสนอ่ะจะไปลงบาคาร่าโต๊ะใหญ่
เออจริง
แล้วก็
ได้บอสได้บอส
เหลือจะเชื่อ
เดี๋ยวใจฟูจัดให้บอส
ไม่เดี๋ยวไปลงเสมอ
ใจฟูออกไปเลยครับเจ๊งชวนให้ใจฟูเล่น
ไม่ใครเอาใครเอาใครเอายกมือใครเอายกมือใครเอายกมือ
ไม่เอาทั้งนั้นนะครับ
บอสมันให้มากสุดได้แค่ห้าหมื่น
ก็ลงห้าหมื่นสิบคนไง
เออห้าใช่ใช่นี่เอาครับ
เจ๊งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มา
ลีอาลีอา
จอแจ๊เอด้ามาทางนี้แล้วครับ
ลีอาลีอารออยู่ข้างล่างครับล่มไม่มีอ่ะ
เอาไม่บอกว่างั้นจะเจอปิ่นเกล้าเลย
คนละห้าหมื่นก็ได้นะแล้วแบบไปปั่น
เออจอแจ๊มีร่มใช่ไหมครับ
เขาจะโดด
จอแจ๊หันไป เอฟ เก้าแล้วกดแบกเลยครับ
เฮ้ย
ครับกดแบกเลยครับอ่าแล้วให้แล้วให้อันนี้อันนี้ผมครับจอแจ๊ครับโทษที
ได้ไหม
โดดไปปิ่นเกล้านะ
เฮ้ยบัดดี้บอกให้พี่
อ่าแล้วแล้วแล้วให้แม่หญิงให้แม่หญิงนั่งครับให้แม่หญิงนั่ง
นั่งนั่ง
โอ้ยมีคนร้องไห้
ด้วยไม่งั้นมันโดดไม่ได้
จอจอแจ๊เคยโดดร่มแล้วใช่ไหมครับบอกผมที
เคยแล้วครับแต่ไม่ค่อยรอด
พี่หัด
เออ
ไม่นั่ง
อย่างนี้ครับจอแจ๊
เฮ้ยลุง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 เป็นไร
อันนี้ไกด์นะครับพอกดใช้ในกระเป๋าถูกไหมครับพอโดดไปแล้วทำมือเป็นลูกกี้ซ้ายถูกไหมครับ
ตายกัน
ก็
เราเราไม่ต้องเพจ
ชิป ทำมือเป็นรูปชิปแล้วก็ เอฟ นะครับค้างเลย จอแจ๊ฟังกูรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เอาเฮ้ยข้างหน้าพร้อมยังข้างหน้าพร้อมยัง
แป๊บนึงแป๊บนึงลุง
ทุกคนฟังนะหลังจากโดดนี้ไปแล้วไม่เป็นไร ทุกคนฟังนะทุกคนฮัลโหล
ครับครับ
คือพอลงไปแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะไปเจอที่ปิ่นเกล้าเลยแล้วก็ให้เหนือไปขายจุดห้าส่วนพวกเราไปจกกันชงโอเคปะ
เลิกเลิกชี้เลิกชี้เพื่อน
ไอเตอร์ลุง
อะไรครับ
ที่เหลือกูจกกันชงเท่ากับอะไรติดคุกไง
ข้างหน้าพร้อมหรือยังข้างหน้าเมื่อไหร่จะไปข้างหน้าเมื่อไหร่จะไป
ยังไงนะโดดโดดยังไงนะ
ให้โดดแล้วมึงกดกด F ทีเดียว
โอเคแป๊บนึงไงหัดมันมันกดไม่ไป
ใช่เหรอบอสผมกดคลิกซ้ายตลอดเลย
ไม่ใช่กดคลิกซ้ายค่ะแล้วก็ชิปกับ S
เออชิปกับ S
กด F
คือจอแจ๊กดใช้ในกระเป๋าก่อนนะกดกดใช้ก่อนนะ
ครับ
อ่า
ไม่พี่หัดอ่ะ
เฮ้ยข้างหน้าเมื่อไหร่มึงจะไปเนี่ยกูรอนานแล้วเนี่ย
เลี้ยงอุ้มเร็ว
โอ๊ย
ไปเร็ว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 ไปเลย
เตรียมพากูลง
เดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวโดดพรุ่งนี้นะ
ไปจะไปก่อนแล้วนะ
โดดเลยโดดเลยโดดเลยพี่โดดเลย
ลุงก็ฟังที่เขาพูดสิ
หลบหลบหลบ
ไม่ฟังกูจะโดด
เอาเอางี้นะครับใครไปไม่ถึงปิ่นเกล้าถือว่าไม่รักกันจริงนะ
คนลงไปแล้ว
เอาแล้ว
ได้แล้ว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 
หนูไปเลย
เรียบร้อยมีหนึ่งศพเรียบร้อยหนึ่งศพไปรักกัน
ใครวะเมื่อกี้ใครวะ
ไอเหนือไอเหนือไอเหนือ
ไอเหนือไปแล้ว
แตก
หนูกระโดด
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวโดนอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
เหนือแตก
ไม่ใช่
คลิกคลิกซ้ายหรือว่า F นะ
F ทีเดียว
คลิก ซ้ายก็ได้ค่ะ F ก็ได้
โอเค
F ทีเดียวนะ
แต่ทีเดียวนะคะ
พี่ไอรีนมา
ไอเหนือตาย
นั่งยัง
สภาพ
ไอเหนือไม่ได้ตายคนเดียวนะตายกับใจฟู
แล้วก็กดกดกด B กด B ชี้
แผนการ
กดกดเอ่อกดนั่งอ่ะเพื่อน
ไปดิ
โดดไปก่อน
ตัวตึงพระนครมาแล้ว
เอ อสวย
จอ
จะถึงไหมครับเนี่ย
เอ่อกดชิป S ไว้ด้วยนะคะ
กดไปแล้วฮะ
โอเคครับ
อ่ะเธอไปแล้วเหรอครับ
ไปแล้วครับ เราจะไม่พูดถึงฝุ่นกันนะคะ คุณจอแจ๊
โอเคครับ
ปกติคุณจอแจ๊เข้าเมืองกี่โมงอะคะ
ก็เย็นๆนี่แหละครับ
อืม
บางทีก็มาบ่ายๆ
ทำอะไรบ้างอะคะ ฟาร์มเหรอคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยทำอะไรเลยครับ
อ๋ออยู่ในเมืองไม่เบื่อเหรอคะ ถ้าไม่ทำอะไร
ก็มีเพื่อนๆ มีน้องๆ พาไปนู่นไปนี่อะครับ
อืม ดีเลยค่ะ ไม่เหงา
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวโทรหาคุณเอด้านะ
โอ้ได้เลยค่ะ ยินดีครับ เอ้ย โอ้ตายตาหลับแล้ว ระวังรถ
โอ้ย
อุ๊ยเราไม่ปล่อยด้วยอ่ะ คิดอะไรปะเนี่ย
โอ้ผมโดดถึงข้างในเลยอะครับโทษทีฮะ คนเป็นจะเฉิดครับ
ผมลงตรงแยก
เป็นไรดีแล้วดีแล้ว
อุ้ยพี่ตั๊กมา
ลีอาลีอาบอกเขาซิพี่ลงตรงไหนลีอา
นี่ไงตรงนี้
ตรงข้างหน้าเลยตรงข้างหน้าเลยนะ
โทษทีครับ
ขอบคุณนะคะ
แม่งตายตอนจบ
ฝันดีไหมครับแม่หญิง
พี่ให้หนูตายวันนี้เลยก็ได้อ่ะ
ตุย
นี่เออ
ตุย